ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องราวนะครับความสามารถประวัติมารอสูรผู้อาวุโสของสำนักวิญญาณยุทธนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life. Oh.
ก็สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ช่องถังข้าวนะครับนำข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวมารอสูรนะครับมาให้เพื่อนๆรับฟังกันนะครับถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะครับมารอสูรนะครับชื่อกุยเม่ยนะครับอายุเจ็ดสิบนะครับสังกัดสำนักวิญญาณยุทธนะครับตำแหน่งผู้คุมกฎหอสังฆราชนะครับวิญญาณยุทธคือมารอสูรนะครับวิญญาณยุทธเดิมจะเป็นหมอกสีดำนะครับและวิญญาณยุทธที่พัฒนาขึ้นมาจะเป็นมารอสูรนะครับตรงนี้ไม่ได้ใส่เพิ่มเข้ามาต้องขออภัยด้วยนะครับพลังวิญญาณเก้าสิบห้าบวกนะครับวงแหวนวิญญาณสองเหลืองสองม่วงห้าดำนะครับต่อไปจะเป็นประวัติแล้วก็ความเป็นมาของตัวมารอสูรนะครับเขาบอกว่ากุยเม่ยหรือมารอสูรนะครับเป็นผู้โสของสำนักวิญญาณยุทธนะครับอยู่ในหอสังฆราชมีทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธร่วมกับเยี่ยวกัวนะครับหรือเบญจมาศนะครับเพราะทักษะการประสานจึงทำให้สองคนนี้ได้รับตำแหน่งและความสำคัญเป็นอันดับต้นๆของ สำนักวิญญาณยุทธนะครับ และทั้งคู่เป็นผู้คุมกฎของสำนักวิญญาณยุทธเขาถูกถังซานฆ่าตายในช่วงการตามล่าต้าหมิงและเอ้อหมิงนะครับโดยใช้ตีศูนย์และแสงศักดิ์สิทธิ์เทพสมุทรนะครับที่เป็นขั้วตรงข้ามกับคุณสมบัติธาตุมืดของเขาอย่างง่ายดายนะครับก็คือตามนิยายแล้วมารอสูรน่าจะเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ที่ถูกฆ่าตายง่ายที่สุดในภาคหนึ่งนะครับถังซานนะครับผ่านเงื่อนไขข้อสองของสำนักห้าวเทียนนะครับสังหารราชธินานามพรหมยุทธ์ของสำนักวิญญาณยุทธหนึ่งคนนะครับที่จริงนะครับเขาเคยเสียชีวิตแล้วนะครับหนึ่งครั้งในวัยเด็กเนาะแต่โดยบังเอิญนะครับวิญญาณของเขาสามารถกลับเข้าไปในร่างกายของเขาได้นะครับด้วยเหตุนี้นะครับจึงเป็นการปลุกวิญญาณยุทธครั้งที่สองของเขานะครับ ทำให้วิญญาณยุทธของเขานะครับกลายเป็นวิญญาณยุทธที่ไม่ธรรมดานะครับนั่นคือมารอสูรนะครับในแง่หนึ่งวิญญาณยุทธของเขาคือวิญญาณของตัวเขาเองนะครับและตัวเขาเองคือคนตายที่ยังมีชีวิตนะครับอ้างอิงนะครับนิยาย soulland หนึ่งบทที่สองร้อยหกสิบนะครับกุยเม่ยนะครับและเย่วกวนมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดผิดปกตินะครับ นอกจากความสามารถในการหลอมรวมที่หายากแล้วทั้งสองยังใช้เวลาอยู่ด้วยกันเกือบหกสิบปีนะครับความรู้สึกของพวกเขามากกว่าพี่น้องนะครับและพวกเขาก็อยู่เต็นท์เดียวกันนะครับในระหว่างการตามล่าหาเสียวอู่ของสำนักวิญญาณยุทธเนาะ อันนี้ผมขอเพิ่มเติมเกี่ยวกับทักษะการหลอมรวมนะครับทักษะหลอมรวมคือเขตแดนสยบสองขั้วนะครับคือ ทุกสิ่งในเขตแดนนะครับหยุดนิ่งนะครับไม่มีอะไรสามารถขยับได้นะครับแม้กระทั่งตัวพวกเขาเองก็ไม่สามารถขยับได้นะครับสามารถตรึงคนที่แข็งแกร่งกว่าให้อยู่นิ่งได้เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่นานมากเนาะเขาบอกว่ามารอสูรในช่วงวัยเด็กนะครับหลังจากพิธีปลุกวิญญาณยุทธของเขานะครับคือหมอกสีดำนะครับเขาถูกรังแกโดยเด็กๆในหมู่บ้านนะครับแม้แต่พ่อแม่ของเขาก็ไม่เคยแสดงความรักให้เขามากนักนะครับ อยู่มาวันหนึ่งขณะที่เขากำลังเล่นอยู่ริมแม่น้ำกับเด็กคนอื่นๆนะครับ เขาพลาดตกลงไปในแม่น้ำนะครับ และเกือบจะจมน้ำตายนะครับ เมื่อทุกคนเห็นเช่นนั้นก็ไม่มีใครสนใจที่จะช่วยเขานะครับ รวมถึงแม่ของเขาด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในแม่น้ำนั้นเขาได้ทำข้อตกลงกับปีศาจนะครับ เพื่อให้พลังและอำนาจแก่เขานะครับ ในช่วงเวลานั้นนะครับ จิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาก็เปลี่ยนไปนะครับ หรือว่าเป็นการวิวัฒนาการนั่นเองนะครับ กลายเป็นมารอสูรนะครับ เขาได้กลับไปที่หมู่บ้านและฆ่าทุกคนนะครับ รวมถึงพ่อแม่ของเขาด้วยนะครับ และได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับเบญจมาศตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นไปนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ กับข้อมูลที่ผมรวบรวมมาเกี่ยวกับมารอสูรนะครับ ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ถังข้าวลาไปก่อน สวัสดีครับ